เอาละครับหลังจากที่เรากลับมาจากวันคีเรียนนะการสู้บอสก็มาเจอกับใครวะ <laughs> เฮ้ย ไอ้หนุ่มที่เราเจอนี่ว่ะ อ้าว มีการมาจับหน้าวันคิเลียนนะครับ ปิดหน้า เอ็ดเคน่ารักสัสโอ้โห เฮ้ยน่ารักมาก อ่าวาฮาร่า Talk to Odin อ๋อ หมอนี่คือโอดินเหรอครับ อ่า ว่าไงโอดิน เพื่อนรัก นี่เคารพนิดนึงครับผม วาคิเลียน
Valkyrie, heed my words.
เจ้าจงฟังคำของข้า แร็กนาร็อก
Ragnarok tears our world asunder.
ได้ฉีกโลกของเราเป็นชิ้นๆแล้ว
All we hold precious
สิ่งของมีค่าทั้งหมด อยู่บน
lies on the brink of annihilation.
ขอบ ของการทำลายล้างนี้
The war on Asgard and Midgard
สงครามที่แอดการ์ดและมิดการ์ดได้ ดับชีวิตของคนจำนวน
snuffed out the life spark of many, and I am left
มาก และตัวข้าก็ได้รับบาด
gravely injured from battle
เจ็บสาหัส จากการต่อสู้
with that wicked wolf.
กับ หมาป่าชั่วร้ายตัวนั้น
That is why I created you, my vassal of peace.
นั่นคือเหตุผลที่ข้าสร้างเจ้าขึ้นมา ข้า ราชบริพารแห่งสันติ
I,
โอดินที่หนึ่ง
Odin All-Father, command you.
พ่อแห่งทวยเทพทั้งมวล
Become my tool of intervention
เจ้าจงเป็นเครื่องมือในการแทรกแซง
and save this world from doom.
ของข้า และช่วยโลกนี้จากหายนะ
As you command.
ตามพระบัญชาค่ะ
Travel to Midgard and
จงไปที่มิดการ์ ด และไปปลดเปลื้อง
purify
วิญญาณนั้นซะ
its lost souls. Even as we speak,
แม้ในขณะที่เราพูด
the stagnating souls multiply.
จิตวิญญาณที่หยุดนิ่งจะเพิ่มพูน การปลดเปลื้อง
Purification
จะขัดขวางผลกระทบของแร็กนาร็
will stem the effects of Ragnarok.
อก
It shall be done as you wish, Allfather.
จัก สำเร็จดังปรารถนา พระองค์ อ่า เหมือนเราจะต้องนี่ครับผมต้องไปที่มิดการ์ดจริงๆด้วยนะครับ แม่พี่เขาพูดมากจริงๆนะทำเล่นไป คุยเองไหมไม่อยากคุยแล้วรำคาญ ไปครับ เราต้องมุ่งตรงไปที่มิดการ์ดนะครับ ไปจะเป็นที่เดิมที่เราสู้กับบอสหรือเปล่า อะไรเนี่ย เลือกได้เหรอ ยังไงอะกด O begin slash a quest อ๋อมี quest ให้เลือกด้วย อ๋อแล้วเลือกที่อื่นได้ปะอ๋อไม่ได้มีที่เดียว ลองเลือก quest ก่อนนะครับ begin slash quest อ่ะ มาแล้วว่ะ Belgian Territory นะครับ เย็ดเค มีความแบบยุคกลางนะ มอเวแบบปราสาทอย่างเงี้ยเป็น castle อยู่เลยนะครับแม่บินมาจากไหนก่อน คลิก touch pad อ๋อ มี map ให้ดูด้วยนะครับ คอลเลกชันต่างๆ อ๋อ โอเค เดี๋ยวลองมาใช้กันดูก่อน pad ใช่ไหมอ่า นี่ดูได้ว่าไปตรงไหนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่ก็เป็น quest ของเราเนาะ โอเค อึบอึบรู้แล้วเนาะ นี้มีเหมือนเดิม ตรงนี้มีอะไร ยังไม่มีตรงนี้ อ๋อ นี่ item อยู่นี่ เรามี element ตรงนี้นะครับ ก็คือสายฟ้านั่นเอง อันนี้เป็น อ๋อ มี skill ไว้มีเรียนรู้ skill ด้วยเหรอ เราเรียนรู้ได้เลยอ๋อมีไอ้พวก soul ไอ้พวก gem พวก soul พวกนี้ที่เราเก็บมาจากกล่องนี้มันคือมันเอามาอัพพวกแบบอันนี้นะครับ อ่ะ โอเค อัพ defense ได้ มันคือ skill ปะ physical attack เดี๋ยวลองอัพไปก่อน ตึ๊บ อ่า ได้เรียนรู้ครับผม อืม magic skill อันนี้คืออะไร โอ้มีท่าครับผม อ๋อ โอเค โอเคด้วยกัน มีท่าบล็อกนะครับ slow motion นี่ เอานี่ด้วย เอานี่ด้วย จัดไป นะครับไปเลิศ อันนี้คือ support เหรอ กระโดดสองจักปะอ่า double jump จริงด้วยครับ เราคงไม่จำเป็นต้องใช้มั้ง เนาะ ไม่ค่อยเราไม่ค่อยได้กระโดดอยู่ละ physical damage rate ผมว่าผมจะไปเอาท่าตีดีกว่าวะ น่าจะเท่กว่า โอ้ หมดแล้วว่า yellow soul เอาใช้นี้ต่อได้นะครับ ผมไปอัพ double jump ก่อนแล้วกัน มันอัพได้นะครับ เหลือ อ่า yellow soul อันนี้คือ guard max reach อืม เลือดเยอะขึ้น แต่ผมว่า อืม physical damage rate reduction อ๋อ จะปกป้องเรา เอ้ย จะป้องกันเราจาก อ่า การตีจากกายภาพ แล้วก็การตีจากการไล่เวทนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค อ่ะ หมดละ <laughs> ดูดิแต่ถ้าต่อไปแม่งเท่สัตว์อ่ะ อุ้ยเอ้ย น่าสนใจ มีอะไรอีก collection นะฮะ ยังไม่มี enemy อ๋อ จะมี enemy ให้เราด้วย จะมี เอ้ย ผมเจอเพื่อนละ โอ้โห มึงสร้างกันได้ซ้ำแบบลอยมาก <laughs> ดูดิ มึงแค่เปลี่ยนอวตาร <laughs> อันนี้ก็ อ๋อ อันนี้ได้อยู่นะ มีความเท่ เป็นตัวเดียวกันเลยสัตว์ อ่า นี่ก็ตัวเดียวกัน หืม เพื่อน้อง <laughs> มีอะไรบ้างเทอม อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบ God น่าเป็นคนที่เราได้เจอปะ น่าจะประมาณนี้ location marker soul drop item อ๋อ นี่ tutorial โอเค มีอีกปะ เราเรียนรู้ได้เยอะเหมือนกันนะ โอเค option มีอะไร control confusion orient อ๋อเขาไม่มีแล้วล่ะ potion ที่เรามี อ๋อ นี่นี่ lightning bolt อ๋อ lightning bolt โอเคโอเคโอเค ค่อยๆ พอละ <laughs> นี่เราจะมี skill ที่ดีขึ้นนะก็อยากไปสำรวจ map ก่อนอะผมชอบโซนไง ไปดีกว่า เรามา มาฟาร์มของก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ได้ของไหม ไม่ได้แฟดนี่ครับผมได้แล้ว Magic Gem ผมว่าต้องหาตีแถวๆนี้เอานะครับ นี่ไปได้ปะฮึบ นี่ครับผม แหม double jump ได้ใช้ครับ นี่ขึ้นไป มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า เอ่อ ไม่มีนะครับ เหมือนจะไม่มีเลย <coughs> โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบ อืม รูปร่างมันคล้ายๆ อ๋อ เป็นโบสถ์จริงด้วย อ่ะ เป็นโบสถ์ โอเค เป็นโบสถ์เนาะ ขอมาฟาร์มของแป๊บหนึ่งฮะ เฮ้ย ถังไม่แตก อะไรปีนได้ปะ ไม่ได้ครับ อ่า หมดแล้วปะ กราฟิกนี่ อันนี้ผมเล่นใน Play โฟร์ นะครับ มันก็เลย จริงๆ เกมนี้น่าจะเล่นใน Play ไฟว์ ป่ะ มันถึงจะกราฟิกมันจะได้แบบเต็มเปี่ยมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ หรือว่า Play ไฟว์ ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มีใครรู้บ้างนะครับ แต่ผมคงไม่ซื้อ Play ไฟว์ มาเล่น <laughs> ไม่มีตังค์เว้ย ไปดีกว่า เราไป to the quest ดีกว่าครับ อ้าว ผมได้ Violet Gem เฉยเลย เจมสีม่วงนะครับ อันนี้มานี่ ไปครับ
An undead.
นั่น เฮ้ย N Undead อ้าวน้องรักจ๋า
So this is what happens when a soul's stagnate.
ว่ายังไงครับผม ว่าไงน้อง อันนี้คืออะไร อีเวนต์ อ๋อ มันสอนเราเล่นนี่ว่ะ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับ เล่นเป็นละ ไม่ต้องนะ รู้แล้วเว้ย จะสอนทำไมวะ อ้าว มีสมุน อ๋อ Valkyrie has used blossom to clear in the เดี๋ยวลองดูดิ เก็บดอกไม้ได้ทำไงต่อ Winter field on this land three year past our crop อืม เดี๋ยวขึ้นซับให้แล้วกัน <laughs> ศัพท์มันยากเหมือนกันนะ ทำไมเล่นไป ที่ทุกคนเห็นไอ้ที่ผมแปลคล่องๆอันนั้นคือผมต้องแบบมาพากทับอีกรอบหนึ่งนะ เพราะศัพท์มันยากมากเลยนะครับ เกมนี้มันเป็นศัพท์ ศัพท์ไม่ใช่ศัพท์ที่พวกเราเรียนกันอะ <laughs> ผมยังไม่เคยพบเจอศัพท์บ้าบออย่างนี้มาก่อนนะครับ ศัพท์ยากจริง แต่ผมก็พยายามไปแปลนะ อันนี้ลงล่างไป <laughs> ขออนุญาตแป๊บนึงนะ มันจะชอบซนไง อ๋อ นี่ไง มีของให้เราเก็บนะครับ small amount the heal guard อ๋อ โอเค เคเลย เคเลย ไปดีกว่า เรากลับไปที่ quest เราดีกว่า <laughs> ซนมาเยอะ ซนมาเยอะแป๊บนึงดิ เฮ้ย เราต้องซนดิวะ ถูกต้องปะ เล่นให้มันคุ้ม เสียเวลาเล่นแล้วก็ต้องเล่นให้มันคุ้ม อ่า เข้ามาปุ๊บใช่ไหม เป็นถ้ำใช่ไหม ขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึงนะฮะ เอาไปอัพ ability ของเรานะครับ จริงๆ ถ้าเล่น demo version ผมว่าไม่ต้องฟาร์มเยอะหรอก จริงนะครับ แต่ผมแค่แบบ เฮ้ย ข้างหน้ามันมีกล่องว่ะ เหมือนจะเป็นกล่องเลยว่ะ ผมว่าถ้าเล่น demo version ก็เล่นเล่นไปเถอะ ยังไงมันก็ไม่ได้เล่นในระยะยาวนะครับ เล่นระยะสั้น
Defying the gods.
ว่าไงน้องรักของพี่ finishing เลย โอ้โห ฟินไม่ทันว่ะ ผมกดสี่เหลี่ยมเกิน ไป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  โอ้ยเล่นน่ารักสัตว์บอกเลย เกมออกแบบตัวละครได้แบบโมเอะมากครับ อันนี้ชมชม <laughs> ขออนุญาต ชม
We should move on.
น่ารักมากนะครับ ใครชอบสไตล์นี้ก็ อ่า <coughs> ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มยาว ต้องสนนิดนึง อันนี้ เอ่อ
Here ends your miserable existence.
ไปไหนต่ออ๋อ ต้องแวะ ต้องแวะก่อนนะครับ มันอยู่ไหนอะ เลยมาแล้วเหรอ อ๋ออยู่ด้านบน โอเคโอเคผมเห็นละ นั่นคืออะไรอ่ะ ผมต้องไปทางไหนวะ ดูก่อน อ๋อลงล่าง ผมลงล่างปุ๊บ นี่ไงล่ะครับ ว่าไงน้องรักหนึ่งสองสามสี่ พุ่งเข้าไปชาร์จนี่โอ้โหมีแบบ damage แบบไออันนี้ด้วยว่ะ damage กระจายนะครับ ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นไปนะฮะ โอเคเล่นก่อนอึ๊บอ่าโอเค come on bro อึ๊บอ่า double jump ได้ใช้ฮะใช้บ่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสนนิดนึงแป๊บนึงมันต้องได้ว่ะมันต้องมีของว่ะ โอเค อ่าอันนี้ได้ artist เอ้ยผมอ่านเมื่อกี้ผมอ่านมันไม่ทันว่ะ <laughs> อ่านไอ้พวกแบบ ไอ้อะไรวะ อ่าน skill ของมันไม่ทันนะครับว่ามันใช้ทำอะไร เราออกจากถ้ำทำไมเราไม่อ้อมวะ ลงปะอันนี้ เดี๋ยวขึ้นซับให้นะครับ one two three four five six seven eight nine ten โอเค ผมไม่แปลเองนะครับเหนื่อย <laughs> ซับแม่งยากเหี้ยๆอยากใครอยากฝึกแปลนะก็ <laughs> เอาเลย ฝึกแปลก็แปลไป มาแล้วน้องหนึ่งสองเอ้ยหลบก่อนโอ้โห damage กระจายเว้ย เย็ดเคเย็ดเคอัพมาได้ใช้เว้ยอัพ skill มาแล้วได้ใช้นะครับ มันเมื่อกี้ผมอัพ damage กระจายป่าวะหรือว่า damage ที่มันเอามามันแรงเอ้า ประตูเปิดว่ะ ประตูเปิดแล้วเว้ย อ๋อ potion เราสามารถกดทางด้านของปุ่มซ้ายปุ่มขวาได้เลยนะครับ อ๋อโอเคเลยนะ เกมนี้ผมว่าถ้าเล่นต่อไปเรื่อยๆน่าจะมีธนูครับน่าจะมีพวกขวานคล้ายๆแบบ Valkyrie เอ้ยไอ Assassin's Creed Valkyrie นะครับน่าจะทรงนั้น อ่ะเจอดอกไม้ละ อ่ะขึ้นซับให้เหมือนเดิม โอเคนะครับเหมือนจะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำหลายๆอย่างนะครับ ทางด้านดอกไม้การได้แบบ ฟื้นย้อนคืนอ่าได้ heal gem นะครับ ได้มาสามอันแล้วนี่อ๋อไม่ใช่คนละอัน ไปไหนต่อ ลงล่างเหรอโอ้โห ว่าไงพี่ชาย ว่าอย่างไรสิมีโล่เหรอน้องน้องมีโล่เหรอครับ น้องมีโล่ใช่ไหมครับ อ้าวว่าไงเนี่ยอ้าวเปิดแล้ววะเปิดแล้วเว้ยเปิดแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมอันนี้มันมีสีน้ำเงินวะ ต้องมีแบบ perfect ป่ะ มีของดีป่ะ rare ไหม rare ไหม โอ้ยมี heal guard เว้ย อ๋อ ไม่ต้องครับคือกูรู้แล้วนะไม่ต้องครับไม่ต้องจริงๆไม่ต้องสอนเก่ง <laughs> อ่าโอเคลงล่างเนาะอยากฟาร์มไม่ขี้เกียจฟาร์มเยอะแล้วป่ะเอ้าโอ้โห อื้อหือมาอย่างนี้ก็ตกใจดิน้อง พี่ตกใจนะครับ finishing หน่อยเออพี่เอ้ยหลบก่อนใจใจเย็นๆค่อยทีละคนไม่เป็นไงวะฮะล็อกก่อนมึงมานี่เลยมึงตุ๋ยเหรอ ตุ๋ยผู้หญิงเหรอเฮ้ยมึงโคตรกระจอกเลยว่ะไอ้เหี้ยจริง น้องเอาว่าไงน้องเอาคนนี้ก่อนเลยแล้วกัน น้องใช้โล่เหรอครับน้องใช้โล่เหรอน้อง พุ่งเข้าไปแทงไหมอุ้ยหลบได้นี่ไงล่ะว่าว่าไงน้องว่าไงน้อง อะไรนะครับ อะไรครับน้อง อะไรครับน้อง finishing ไม่ทัน โอเค ได้อยู่ได้อยู่นะ ตายไหม ไม่ตายวะ เย็ดเคไม่ตาย ไม่ตายทำไง อ่า อันนี้เป็นของแร่เหรอ
Farewell, defiant soul.
ดูเหมือนจะเป็นของแร่นะครับ อึ๊บ อ๋อ ได้ไฟแลนซ์ ยังไงครับเนี่ย skill ไฟมาว่ะ ทำเป็นเล่นนะมันเล่น เอ้ย ต้องใช้ skill ไฟมาละ โอเค ประตูเปิดนะครับ อ่ะ เรามา equipment กันก่อน อ่ะ อ่า element ผมว่าเอาไว้นี่แล้วกันเนาะ ด้านขวา โอเค ปึ๊บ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  โอเค เนี่ยผม element อะไรนะ เราจะขึ้นไฟละ ใช้กับตัวที่มัน weak กับไฟนะครับ storage camp อ๋อ ซื้อของเหรอ ใช่ปะอ๋อ enchant อ๋อ เราสามารถกลับไปที่วอลล่าก็คือไอปราสาทนั้นได้นะครับ หรือว่า save ก็ได้ อ๋อ มีจุด save อ่า save ก่อน เอาชัวร์ demo version ก็อยากจะ save นะ จริงๆ มันเหนื่อยอะ จริงๆ อ่ะ equip อ่ะ enchant ก่อนครับ ปึ๊บ อ่า level up ผม enchant ได้เรื่อยเลยปะ learn move กด X X X ขึ้นแล้วก็สับ อ๋อ เป็นการสับขึ้นนะครับ เอ้ย สับแล้วมันจะเด้งขึ้นอะ ติด stun หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยลองไปใช้ โอเค you move X สี่เหลี่ยม X สามเหลี่ยมกับ X สี่เหลี่ยมนะครับ เฮ้ย น่าสนใจเฮ้ย ทำเป็นเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เก็บก่อน โอเค ไปครับผม โอ้โห อยู่กันเต็มกราฟเลยเว้ย อ๋อ นี่มันเพิ่ง โอ้ กูอัพไปแล้ว ขอโทษแล้วกัน พี่อัพไปแล้วนะน้อง มาลอง skill ใหม่นี่ครับ นะ
Here ends your miserable existence.
กด X ไม่ได้นี่วะ อุ้ย ต้อง direction ปะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ไม่ได้ แป๊บนึง เดี๋ยวนึง เล่นกัน skill เม่น เดี๋ยวนะ ลืมกูลืมกูผิด เดี๋ยวนะ ต้องทำ stun ก่อนปะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่กดผิด กดผิด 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 อย่าเพิ่ง เอา ไม่ต้องกดแล้วสกิล skill อะ มึงมานี่เลย มึงมานี่เลยน้อง finishing ไปก่อน ไม่ได้ มาเบิงมาบล็อกอะไร อะไรครับน้อง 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 นี่ไงล่ะน้อง สับแหลกไม่สนโลกใครอะครับ นี่มันมีแบบ มีให้เราไปได้เว้ย แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะเว้ย มันมันจะมีแค่ของให้เราใช้นะครับ ผมก็คงไม่เดินไปแล้วขี้เกียจ เราไป main quest ดีกว่านะครับ เดินเยอะเดี๋ยวปวดขานะครับ <laughs> จริงจริง อ๋อ โอเค ขวานี่เนาะอ้าวโห
The holy laws decree your obliteration.
ว่าไงน้องว่าไงน้องว่าไงครับ สับดีครับ ไหวปะไหวปะ อ๋อได้ฮิวการ์ดมาว่ะ โอเค ไปครับ จริงๆเราไม่ต้อง เราหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้นะจริงๆอ่ะ เพราะว่ามัน เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมไปมันไปผิดทางนะครับ เราสามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ผมว่าเกมนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ต้องไม่ต้องหลีกพยายามหลีกเลี่ยงก็ได้เพราะ
Let us continue to cleanse the world.
ว่ามันสู้ ง่ายนะครับ อุ้ยเยอะเยอะเยอะพวกมึงเยอะเกินไปแล้วนะ ช็อตแม่งหมดอะ ก็มาดิครับมาดิครับมี skill ต้องใช้มี skill ก็ต้องใช้นะจ๊ะ ไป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  จริงมันมี skill slow motion ด้วยนะ โอเค
I must think of our next move.
โอ้โหเยอะ เยอะเยอะจริงๆเอาก่อนเอาก่อนแป๊บนึง ต้องเอาตัวหลังก่อนวะ อะไรนี่ไงล่ะมึงมานี่เลยอุ้ยเพื่อนติดติดเพื่อน หลบก่อนที่อ้าวงง งงไปก่อนนะน้อง มึงเลยอย่าเพิ่งยิงกูเจ็บสัตว์เอาล่างก่อนเอาล่างก่อน เอาล่างก่อนเอาล่างเอาเอาทางล่างข้างบนเลยละกันโอ้โห โคตรโอ้ยโคตรนัวเป็นส้มตำเลยอย่างเงี้ย อืมนัวสัตว์นัวสัตว์ มาเว้ย
All threats will be eliminated.
ได้ของครับ เก็บของก่อน แปลกนะเกมนี้กด L เอ้ยอะไรวะ skill heal เหรอ จะมี skill heal นะครับ
Healing bounty.
อ๋อโอเค เพื่อ warp เหรอ Purify your soul อะไรอะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ Mother Ring อ๋อมี sub quest ด้วยเหรอ อ๋อเป็นการรับ sub quest นะคะเอาเมื่อกี้ อ๋อช่างแม่งอะ <laughs> มีการรับ sub quest ด้วยนะแต่ผมก็คงไป main quest ก่อนนะครับ ไม่ อยากเสีย
This should be easy enough.
เวลาโอ้ เยอะเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมน้องน้องเยอะเหรอครับ หลบก่อนทีนึงก่อนละกันนะครับน้อง ยังไม่ตายเหรอเฮ้ยไม่ตายได้ไง เอ่อไปข้างบนเหรอนี่ไง ฟึบ double jump อะ ถ้าลืมเอา double jump นี่ทำไงวะเนี่ย
Farewell, defiled soul.
<laughs> นึกว่าจะไม่ได้ใช้ที่ไหนได้ไม่ได้ใช้นี่หว่า ไปครับไปครับ วิ่ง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  อึบอึบโอเค โอ้ โห
An easy fight.
เยอะเยอะจังเลยนะ พวก มึงเนี่ย เยอะจังเยอะจังเลย เตะทีนึงได้ปะเอ้ยอะไรครับน้อง มาดีเลย นี่ละ finishing หน่อยอ่า finishing ไม่ทันไป มานี่มานี่น้องอยากเล่นกับพี่ปะล่ะครับ เตะทีนึงเลยเตะทีนึงวะเอาสักทีไหมน้องเย็ดแค่เย็ดแค่เยอะ เยอะกันหรอ เยอะหรอเยอะหรอเยอะหรอ เค เย็ดแค่โคตรโดโคตรเดือด มี sub quest นะตรงนี้ เย็ดเคมาเจอนี้แล้วว่ะมาเจอ boss fight ปะเนี่ย รู้แล้วอะ รู้แล้วครับไม่ต้องเนาะอันนี้ weak กับอะไร
Do not underestimate me.
ผมว่า weak กับไฟฟ้า โห weak น้ำแข็งว่ะ มาดิวะส่งเพื่อนเราไปก่อนครับ อ๋อจริงด้วย
Here ends your miserable existence.
มานี่สิ มานี่สิ มานี่สิหลบทีนึง หลบทีนึงก่อน มานี่สิมานี่สิ หลบทีนึงก่อน หลบหลบทีนึงก่อนหลบก่อนโอ้ไม่ทันหลบก่อนไม่ทันหลบก่อนไม่ทันแป๊บนึงนะขอฮิวก่อน
Restore this world.
โอ๊ยอะไร อุ๊ย อะไรครับน้อง อุ้ย ยังก่อนยังก่อนยังก่อน ยังก่อนเฮ้ยเฮ้ยกดผิด ยังก่อน นั่นน้องยังก่อนนั่นน้องแม่ จะตายห่าเอ้ย <laughs> อ่าเรามาถึงมิดการ์ดแล้วนะปะไม่ใช่ดิ ฮิวก่อนฮิวก่อน skill เราฮิวได้เรื่อยๆนะครับเจ๋งมากเลยอ้าวได้ Emerald Gem ด้วย ได้ฮิวฟรีนะครับมาแล้วครับ บี เอส Elsa Elf Castle อ่าไปทางนี้เนาะโอเค โอ้โหเยอะซะด้วยประเด็นประเด็นคือเยอะมาก
An easy fight.
ประเด็นคือเยอะมากเยอะจริงๆอุ๊ยเริ่มอึดว่ะมันเริ่มอึดอะ เริ่มอึดแล้วน้องฮะ คนนี้ก่อนเลย อึด มีธนูว่ะเย็ดเข้ ธนูเหรอไม่ต้องเชิงไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ละมั้ง ไม่ต้องใช้ละมั้งธนูอะเฮ้ยอะไรครับโอ้โหแม่งยิงทีขี้แทบแตก เล่นเวอร์เกินน้องเย็ดเข้มันยิงกลางอากาศว่ะทุกคนว่าไงวะ มึงยิงกลางอากาศเลยอ่ะแสบฮะ ผมมีโซช่วยเราด้วยนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้โอ้นึกว่าคนนึกว่าผู้ผู้รอดชีวิต เฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเดี๋ยวอุ้ยทำไมโหดจังอะเฮ้ย โหดจังอะเย็ดเข้เหี้ยนี่หลบได้เอาก่อนเอาเอาเอาคนใครก่อนดิใครก่อนดิเอานี่แล้วกันนี่ไกลเหมือนใกล้ตีนดิ หลบก่อนใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับอ๋อเราต้องมีอันนี้ด้วยนี่หว่านี่ อะไรนักหนาล่ะเฮ้ย หมานี่สิ หมานี่ดิน้องหมานี่ดิน้อง weakness ไปก่อน เอาไปก่อนละกันไปเลยครับ แหมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ หืม
Is that?
อะไรครับน่ะ ฮะตกใจ เหมือนกัน
A human.
เฮ้ยคนเหรอ
What are you doing here?
แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉัน
No matter.
อ้าว
I mustn't be distracted.
ช่างมันเถอะ ฉันไม่ต้องจำเป็นต้องสนใจดีกว่า